คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงจิตใจเท่านั้น
สวัสดีค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ T-DET ANGEL อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว สล็อตนะคะ ค่ายเกม Pragmatic Play นะคะ เอาเงินมาอยู่ประมาณ 90,000 กว่าบาทนิดๆนะฮะ 90,000 กว่าบาท เดี๋ยวเรามาซื้อ free spin สัก มันสูงสุดได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 10,000 อ้าว ซื้อสูงสุดเลย 10,000 บาท ไปเลยจ้ะ มันสามารถซื้อ free spin สูงสุดได้แค่ 10,000 บาทนะ แม่งกลัวเรา มันกลัวเรานะ มาโบนัสมานะ ในเกมนะคะ สามารถเลือกหีบสมบัติได้นะ ในหีบนี้ก็จะมีประมาณอยู่ที่ 10 หีบนะคะ เอามา เรามาดูกันว่าจะได้กี่หีบ 2 นะ อ่ะ มา 3 4 ค่ะ 5 จ้ะ นะ เราจะได้ 5 หีบนะ ใน 10 นะคะ เราจะได้ 5 หีบแล้วได้ free spin 8 ครั้งนะ การ free spin นั้นเราขึ้นอยู่กับที่เราเลือกหีบสมบัตินะ ตอนนี้นะคะ เราได้ตัวคูณมา 1 แล้วนะปลาปักเป้าปะเนี่ย อ่ะ ไปกันต่อค่ะ วายมาแล้ว 1 ตัว โอ้ย มาแล้วคูณ 2 มาแล้วจ้า มาขอวายอีกตัว 3 4 ตัวแล้ว มาขอวายอีก 2 3 4 5 ตัวแล้ว มาโอ้โหแม่งมีหีบสมบัติอีก มาจ้ะ อ่ะ วายมา 2 แล้วนะคะ คูณ 3 ด้วยนะ วายมา 2 แล้วนะ คูณ 3 ด้วยนะ มาแล้วนะคะ วายมา 3 คูณ 4 อีก วายมา 3 คูณ 4 อีก มีปลาฉลามอีก เอ้า ไหลมาเลยนะ เงินไหลมาเลยนะคะ มา ไปกันต่อ วายมา 3 ขอวายอีกได้ไหม ขอวายได้ไหมโห ขอวายได้วายนะคะ ขอวายได้วายนะ มาคูณ 5 อีก คูณ 5 อีกนะ นับเงินค่ะ คิดเงินมาเลยค่ะ อย่าหยุดนะคะ อย่าหยุดนะ คูณ 5 ด้วยนะ คูณ 5 ด้วยนะ ลงทุน 10,000 บาทนะคะ free spin นะคะ ซื้อ free spin 10,000 บาท เราจะกำไรหรือขาดทุนนะ เราจะกำไรหรือขาดทุน มา ขอวายอีกตัว ขอวายตัวเรียบร้อยนะคะ ขอวายเข้าวาย ขอวายเข้าวายนะคะ แจ็คพอตอีกแล้ว แจ็คพอตอีกแล้ว อะไรเนี่ย มา รัวมาเงินไหลมาเทมาค่ะ เงินไหลมาเทมาค่ะ มาไหลยาวๆ อย่าหยุดนะจ๊ะพี่จ๋า อย่าหยุดนะจ๊ะน้องจ๋า พ่อแม่พี่น้องนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ T-DET ANGEL จะมารีวิวและสอนทริคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับใครที่อยากมีเงินใช้อยากจะมีชีวิตที่ดีนะคะ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เงินยังไหลไม่หยุดนะ เงินยังไหลไม่หยุดนะ เรากำไรนะคะ เรากำไรนะ มาดูคลิปนี้ได้นะคะ ใครชอบให้กดไลค์ ใครไม่ชอบให้กดไลค์จ้า มากำไร 10,000 บาทนะคะ เราซื้อ free spin มา 10,000 บาทนะ เราซื้อ free spin มา 10,000 บาทนะ รอบนี้นะคะ ดูกำไรนะ กำไรนะ ขอวายก่อนลุ้นอีกทีนึง ขอวายหน่อย ขอวายหน่อย คูณมา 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 นะ ขออีกหนึ่ง เท่าตัวขอกำไร 10,000 บาทลงทุน 10,000 กำไร 10,000 ได้ไหมลงทุน 10,000 ขอกำไร 10,000 ได้ไหมได้ไหมจ๊ะได้ไหมจ๊ะได้เรียบร้อยนะจ๊ะได้เรียบร้อยนะจ๊ะบอกแล้วนะคะซื้อฟรีสปิน 10,000 บาทบวกกำไรมาอีกเท่าทุนเลย นะบวกกำไรมาอีก1เท่าของทุนนะคะเท่ากับวันนี้เราบวกมาที่ 20,175 บาทนะคะหาเงินง่ายๆนะคะไม่ถึง5นาทีนะคะตามคอนเซปต์เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชื่นชอบสำหรับใครที่อยากติดตามสำหรับใครที่อยากจะมี ความคิดเห็นอะไรนะคะ แสดงความคิดเห็นได้เลยนะอ่ะวันนี้นะคะขอกล่าวคำว่านะคะสวัสดีขอตัวไปใช้เงินก่อนนะดูนะคะเรานะคะเรียกว่านักลงทุนนะคะเรารู้จักลงทุนค่ะลงทุนแค่ 10,000 บาทนะคะได้กำไรมาอีก 10,175 บาท เห็นนะคะเห็นนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัว ไปก่อนนะคะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า